กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับวันนี้ผมม่อนดีวีนะครับวันนี้ก็จะมาทำการใช้ปืนติดลูกระเบิดนะฮะ16 ลูกหรือทั้งห้องฮะยิงใส่กันนะฮะมันจะเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวเราก็ไปดูกันเลยนะฮะอาจจะไม่มีเสียงพี่พูดในคลิปเลยนะฮะ เดี๋ยวเราก็ไปดูกันเลย
ครับผม
ผมจะรอดูพี่เดี๋ยวกดหายให้
ศึกปกศึกปืนบอม
ศึกบุมบามพี่บอมศึกบอมบาม
บอมบุมบอม
ไทยกับบางระไทยกับบางระจันพี่ ไทยกับบางระจัน
กดเลยครับ
เฮ้ยใครมี RPG ก็มาเล่นเลยนะ
ผมนี่
ครับผมครับผม
ออกมาอย่าเพิ่งยิงกันมันต้องมายืนเรียงกันก่อนนะ
ยืนเรียงข้างหน้าเลย
ไม่ออกมาอย่าเพิ่งยิงกันเดี๋ยวต้องยิงพี่มอนก่อน
กด
ปืนนี่มีเลเซอร์ด้วยเหรอ
โอเค
กดผิดพี่กดผิดกดผิดกดผิด
เอาผมด้วยเด้ กดแล้ว
กดแล้วพี่
โอ
เค
ตายหมดเลยอ่ะ
ไม่ตอบผม
ไอ้เหี้ยเดี๋ยว มา โอเค
ครับ
อยู่ด้วยคนอยู่ด้วย
ทุกคนอย่ายืนเรียงกันอย่ายืนเป็นกลุ่มอย่ายืนเป็นกลุ่ม
ผมกดระเบิดไม่ได้อ่ะ
ไม่ถึงไม่ถึงไม่ลงหน้า
ได้ที่ซิงช็อตด้วย
พี่มอนผมเก็บ2ให้แล้วนะพี่
โอ้อย่าวิ่งเข้าไปแอบข้างในดิวิ่งออกมาข้างนอกเดี๋ยวโห เข้าไปแอบข้างในทำไมวะ ห้ามดันนะห้ามเข้าบ้านด้วยห้ามทำอะไรเลยอยู่แม่งแต่หน้าระเบียงอ่ะ
เฮ้ยอย่าอยู่ติดกันนี่อย่าอยู่ติดกันนี่
เอาเลยพี่เอาเลย
โอ้ตายคนแรกตัว
โอ้โหอะไรวะ
มาพี่มอนผมเก็บ4เลยพี่ พี่มอน
โคตรไหวไปดิ
ได้ที่หนึ่งได้ที่หนึ่ง
พี่ผมลืมกดปลดบอมแน่เลย
เอาวะ
พร้อมพร้อมพี่พร้อมพร้อม
อ่ะ เอาอะเอาอะระเบิดก็มาว่ะ
เฮ้ยอย่าดันอย่าดัน ตายตายตัวหนึ่งตายตัวหนึ่งยิงยิงเออตัว
ยอด
สวยสวย
โอ้โหเลย
โอ้โหอะไรวะ
โทษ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  ครับโทษครับ
เออไม่ต้องโทษหรอกเล่นเล่นไปหนุก
ของเขาดีจริงของเขาดีจริง
ขำขำ
เออ เฮ้ยผมล่นมันนึงผมล่น
เออ
เอาสวยงามสวยงาม
โอ้โหอะไรวะ
เอาหน่อยพี่
เรียบร้อยไม่เหลือ
เออสุดยอดอ้าวอีกตัวนึงเหรอ
ไม่รอดพี่
ไรโก้ ซุ่มยิงซุ่มยิงซุ่มยิง
โอ้โห เกือบหล่อละเกือบหล่อละ โด
ช้ำสี่เลยเหี้ย
อ้าวอะไรวะมันกล้าอย่างวะ
เก็บหัวเลย
โอ้เล่นของยากนั่น
เฮ้ยทำไมขึ้นไปไม่ได้วะ
คนละล่องเลยคนละล่องคนละล่องคนละล่องเลย
คนละล่องคนละล่อง
เขาเรียน
อะไรวะทำไมบอมยิงใครไม่ตายเลยอ่ะ
ไม่สองไม่สอง
เอา
ตัว
เฮ้ยอย่าเข้าไปแอบดิแอบทำไมอ่ะ
มึงแอบไหมอะโหล
พี่โกง
มันเหมือนเดิม
ไม่เหลือกัน
เรียนได้กับ
ข้างบนข้างบนข้างบน
เอาข้างล่างบ้างไหมพี่วันเอาข้างล่างบ้างไหม
ข้างล่างยิงยาก
คนละล่องเลยคนละล่อง
บังทำไมวะ อย่าพึ่งพี่ผมตกอย่าพึ่ง
ยางเลยนะพี่ดิ
ผมพี่กดระเบิดตัวอะไรอ่ะ
กดอีครับ
ทำไมผมลงไม่ได้เลย
ไม่ตายว่ะ
เมื่อกี้เพื่อนแม่งบังผมตกเลย
พี่มอดแต่ข้าพี่มอด
โอ้
โอ้ค้างแหลก
ข้างล่างพี่ข้างล่าง
ทีมแดงมึงโหดจังเลย
ระเบิดผมมันได้เยอะเยอะสุดหมดเลยวะ
มันจะยิงยังไงวะพี่
อ้าวเฮ้ยข้างล่างเหรอ
อ๋อนะพี่
ตรงบันไดเลยเหรอ
มา
เฮ้ยยืนตรงบันไดดีกว่าแบบยืนเป็นกลุ่มไม่หมดแล้วยิงพร้อมกันน่ะ บันไดพอบันไดอย่ายืนล้ำดิอย่ายืนล้ำอย่ายืนรับแท่นดิ
ผมแอบหลังพี่
อย่ายืนล้ำตรงนี้อย่ายืนล้ำ
ต่อแถวไหมพี่ยืนต่อแถวไหม
ถอยมา
นับเลย
โอ้โห
ผมได้โคตรเยอะอะ
แหลกอะพี่จนผมแหลกอะ
แหลกมาก
ลุมมัน
โคตรแหลก
ได้10 ตัว
แหลกอ่ะแหลกอ่ะ
เฮ้ยค้างค้าง
เอามา
ปิงแดงอ่ะ
โอ้ผมแดงเลยเนี่ยพี่
เฮ้ยใครยิงอ่ะ อย่าเพิ่ง
เอา
โอ้โหไอ้สัตว์ไอ้เยอะเยอะยี่ไหม
กันพิษกันพิษรัว
นี่มันเป็นการปั๊มตังค์
สายควัน
ใครยืนอยู่ข้างล่างน่ะใครยืนอยู่ข้างล่างเนี่ย
จะพูดทำไม
ไอ้ต้องไปยืนข้างล่างทำไม
ล่างบันไดล่างบันไดล่างบันได ตาย
จะพูดทำไมวะ
เฮ้ยทุกคนใช้แก๊สพิษเลยปาใส่แม่งเลย
เขาเรียกว่าถอดกำลังศัตรูก่อน
ผมตัดกำลังศัตรูก่อน
ตัดกำลังศัตรูด้วยแกนพิษ
สายควันสายควันสายควัน
เฮ้ยยืนตรงบันไดดิยืนบันไดดิไอ้ตรง นั่นน่ะ
ไหนพี่อะ
หมด
พี่มายืน
เอาเลยพี่
โคตรเยอะ
ใครได้เหรอ
เดี๋ยวเมื่อกี้ทำไมฝั่งน้ำเงินมันวิ่งมาอยู่ฝั่งแดงคนหนึ่งวะ
ใครวะ
ไอ้ลักอะไรวะ
ตัว เฮ้ยสีฟ้าสีฟ้า ได้ห้าตัว
เฮ้ยอย่าเข้าฐานอย่าเข้าฐาน
วันหมดไทม์นี่แบบ
ได้วะ
อย่าเข้าฐานดิ
ไปบันไดไปบันได
สวยงามครับ
ที่เราเหมือนเป็นโลกอะเจออะไรวิ่งเข้าฐาน
เลยบวกแม่งเลย
บวกเลย
มีดเลยเนี่ยมีดเหลากันเลยเนี่ยเอามีดดีกว่า เฮ้ยฝั่งนู้นมีดเปล่ามีดเปล่ามีดเปล่า
วิ่งไปเหลาวิ่งไปเหลา
วิ่งไปเหลาเลยฟ้าสีฟ้าวิ่งไปเหลาเลยเออไปเลย
นั่นแหละนั่นแหละเอาแม่งเลย
เพื่อนเราเยอะด้วย
เฮ้ยใครใช้ปืนหมาเอาดิเอาดิ
ฟันแม่ง
เอาดิใครใช้ปืนหมา โอ้โหดูมันกองกันหมดเลยอ่ะ
ทิ้งปืนทิ้งปืน
มันทิ้งไม่ได้
ยิงเลยยิงเลย
โคตรหมาเลย
ไอ้สัตว์แม่ง
หนีเหรอดีเหรอ อ๋อ โอ้โห
เฮ้ย
เอื้อ
อะไรวะพี่มัน
ครับพี่
ยังไม่ทันยิงกันเลยเลยวะ
ไอ้พี่เอาบาเลตปะ
โอ้สามบางแล้ว
พี่เดี๋ยวผมตั้งค่าก่อนแป๊บนึง ทำไมของผมยิงบอมมัน
เป็นไงบ้างเพื่อนกับศึกยิงบอม 16 ลูกนะฮะหากเพื่อนๆชอบใจก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะฮะ